สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้ร้อนมากนะคะ ร้อนแบบฮีทแตกนะคะ 90 96 96 องศาไม่ใช่ 96 องศาฟาเรนไฮต์ถูกแล้วค่ะ ร้อนมากๆนะคะ วันนี้ต้องก้าวผมขึ้นแบบว่าสุดๆนะคะอ่ะ วันนี้หนิงจะมาเล่าเรื่องนะคะสำหรับคนที่หนิงเป็นโค้ชให้นะคะ ให้ฟังแล้วก็อาจจะมีหลายๆคนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ จะได้เอาไปเป็นแนวคิดว่ามันจะควรจะเดินต่อหรือควรจะทิ้งหรือควรจะยังไงนะคะสำหรับความคิดเห็นหนิงขอความคิดเห็นของหลายๆคนนะคะ ที่มีสามีแล้วหรือว่าที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้คอมเมนต์ด้านล่างให้หนิงหน่อยนะคะ เพื่อได้เป็น แนวทางให้กับเจ้าของเรื่องนะคะ เขาจะได้มีไม่ใช่ว่ามีแบบกว้าง ไม่ใช่มีแต่หนิงนะคะให้มีแบบหลายๆคนเข้ามาช่วยกันด้วยเนาะเราจะได้ช่วย คนไทยไปพร้อมๆกันนะคะ อาจจะเป็นส่วนเล็กๆ ติ่งเล็กๆน้อยๆที่ในกลุ่มเรื่องทั้งหลายแหล่หนิงก็พอใจนะคะ และหนิงขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะสำหรับเรื่องเมื่อวานแล้วก็เจ้าของเรื่องบอกว่าขอบคุณมากๆนะคะ เราได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ได้เป็นแนวทางนิดๆนะคะ แนวทางหนึ่งสำหรับชีวิตเขาหนิงถือว่าเป็นอะไรที่แบบสุดยอดแล้วนะคะ และหนิงก็ภูมิใจนะคะที่หนิงได้ช่วยนะคะ ได้เป็นแนวทางนิดๆได้เป็นกระบอกเสียงนิดๆหน่อยๆนะคะ ให้กับสาวไทยพร้อมด้วยกันเงี้ยหนิงก็ถือว่าหนิงโอเคหนิงมีความสุขแล้วนะคะอ่ะเรื่องนี้สำหรับคุณ น้องสิเพราะว่าเขาอายุน้อยกว่าหนิงเนาะเขาเป็นน้องหนิงนะคะ แล้วก็ หนิงเป็นโค้ชให้เขา แต่ในเนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ยหนิงเคยบอกเขาไปแล้วว่ามันไม่เหมาะ แต่น้องก็ดัน ในเมื่อคุณดันคุณตัดสินใจคุณต้องรับสภาพ เอาเรื่องมันเป็นมายังไงเอามาดูกันนะคะ สำหรับการที่นะคะน้องคนนี้ได้แชทข้อความเนาะได้แชทแล้วเจอได้เล่นเว็บเดทแล้วเจอหนุ่มฝรั่งนะคะ หนุ่มฝรั่งคนนี้นะคะเขาไม่ได้หลอกนะ เขาบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเขามีลูกมีเมียนะคะเขามีลูกมีเมียอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าครอบครัวเขาไม่ได้มีความสุขสักเท่าไหร่นะคะเขาก็เลยนะคะอยากจะแบบเดินออกจากมาง่ายๆคืออยากจะหย่ากับเมียว่างั้นเถอะ แต่อยากจะหาคู่ซะก่อนอะไรเงี้ยแล้วไม่อยากจะอยู่อเมริกาแล้วนะคะ อยากจะไปอยู่ประเทศไทยนะคะ น้องก็แชทกันมาจนมานัดเจอกันโน่นนี่นั่นเดทกัน 2-3 ครั้งนะคะ ก็ทางฝรั่งเนี่ยก็ตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจ หย่ากับเมีย นะหย่ากับเมีย แต่การหย่าของอเมริการู้อยู่แล้วนะคะไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่ว่าไปถึงจดจูงมือกันไปจดทะเบียนเสร็จวันเดียวจบเหมือนเมืองไทยไม่ใช่นะคะเขาก็ใช้เวลาในการหย่าหลายปีนะคะ แต่ช่วงที่หย่าที่รอเอกสารเนี่ยนะคะฝรั่งคนนี้ก็เดินทางนะคะ ย้ายไปอยู่ประเทศไทยกับน้องคนนี้นะคะแล้วก็ ได้ทำพิธีแต่งงานกันที่ประเทศไทยนะ แต่ฝรั่งคนนี้ก็บอกว่าเขาไม่สามารถจดทะเบียนได้นะ เพราะเขายังหย่าที่ประเทศเขายังไม่เสร็จ ก็ต้องน้องก็รับนะคะ เพราะว่าอะไรอ่ะ ก็รักเนาะ ก็รักก็โอเคไม่เป็นไรจดทะเบียนไม่เป็นไรนะคะ แค่จดแค่แต่งงานก็โอเคแล้วนะคะ ก็อยู่ด้วยกันมาได้2ปี3ปีนะคะ แล้วทีนี้ฝรั่งคนเนี้ย เกิดไม่สบายขึ้นมา พอไม่สบายนะคะ น้องก็รักษานะคะ สรุปแล้วมารู้ผลทีหลังว่าฝรั่งคนนี้นะคะ เป็นมะเร็งเนาะ เป็นมะเร็งก็รักษากันไปค่ะ รักษากันจนสุดๆแล้วนะคะ เงินทองที่มีเท่าไหร่เนี่ย รักษากันหมดเลยนะคะ สุดท้ายฝรั่งก็เลยพูดว่านะคะ ความรักของเราอ่ะ เขาก็ซาบซึ้งแหละที่น้องรักนะคะ น้องรักน้องดูแลทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยซาบซึ้งมากๆเลย แต่ว่านะคะ เขาเนี่ยจะต้องกลับไปรักษาที่อเมริกา เพราะเขามีสวัสดิการที่อเมริกานะคะ ทีนี้ ก็เลยบอกว่า หลายๆอย่างนะ ถ้าฉันได้กลับประเทศฉันแล้วนะ ฉันจะส่งเงินนะคะ ที่ฉันมีอยู่เนี่ย เอามาตอบแทนที่เธอเนี่ยได้ใช้เงินเธอรักษาฉันเนาะ น้องก็รักนะ ไม่ใช่ว่าน้องไม่รักนะคะ น้องรักทุกอย่างเลย ดูแลเวลาป่วยไข้ เจ็บป่วยไข้ เอาไปฉีดคีโมอะไรทุกอย่าง เพียงแต่ว่าเนาะ ชาวต่างชาติรักษาที่ไทยมันก็แพงอะเนาะ มันก็แบบเงินทองมันก็ไม่ได้มีมากมาย น้องบอก แต่สุดท้ายก็ต้องปล่อยเขาไป ต้องปล่อยเขากลับประเทศเขานะคะ แต่รู้ไหมคะ พอเขากลับประเทศเขาเนี่ย เขาเงียบสนิทเลย หนิงก็เลยบอกว่ามันตายหรือเปล่า เขาตายหรือเปล่าอะไรเงี้ย น้องก็บอกว่าหนูก็ทักเขาอยู่นะพี่ว่าเขาอะไรยังไงอะไรเงี้ย แต่เขาก็ไม่ได้ติดต่อไม่ได้อะไรหนูมาเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ และทุกวันนี้ด้วยความที่เป็นภรรยาที่ดี ก็รอสามีค่ะ รอสามีไม่เปิดใจให้ใครเลยก็รอสามีนะคะ ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจนะคะว่า โรคที่สามีเป็นเนี่ย โรคมะเร็งที่สามีเป็นนะคะ มันไม่หายอยู่แล้ว แต่ก็พร้อมที่จะรอเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้ทำเรื่องเก็บทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างรักษาตัวดีขึ้นแล้วให้กลับมาหาน้องอะไรเงี้ยนะคะ น้องก็บอกหนูก็รอนะพี่จนป่านเนี้ยเขาก็ไม่เห็นวี่แววไม่เห็นข่าวไม่เห็นข่าวก็เลยเขาจะตายหรือไม่ตายหนูก็แค่อยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงเขาจะได้ทำใจได้ ซึ่งหนิงก็เลยบอกว่า มันก็พูดยากอะเนาะของแบบนี้เขาอาจจะกลับไปอยู่กับครอบครัวกับเมียเขาหรือว่าต่างคนต่างอยู่แต่ด้วยอาการที่เขาเป็นมะเร็งเขาอาจจะแบบไม่อยากให้น้องลำบากอีกต่อไปก็คือให้น้องปล่อยด้วยที่การที่แบบว่าตัดทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับน้องให้น้องแบบปล่อยน้องไปเอาง่ายๆมันไม่มีพันธะผูกพันอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้อะไรคือน้องก็ไม่ได้อะไรจากเขาอยู่แล้วมันได้ทำหนิงคิดว่าเขาคงจะตัดสินใจแบบนี้มากกว่าก็เลยกลับประเทศเขามาตายที่ประเทศเขาดีกว่าแล้วก็ปล่อยให้น้องได้อยู่ประเทศของเราเองด้วยตัวคนเองก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้แบบว่าเจอสิ่งใหม่ๆเจอคนใหม่ๆนะหนิงก็แนะนำไปแล้วว่าถ้าอย่างนี้นะคะก็ ตัดใจค่ะตัดใจแล้วก็อย่าปิดกั้นนะให้เปิดตัวเองยอมรับเถอะว่านะคะเขาคงไม่กลับมาแล้ว
กั้นตัวเองตัวเอง
อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งด้วยโรคที่เขาเป็นนะคะเขาอาจจะและสองหนึ่งความที่เขาก็รักน้องเหมือนกันเขาก็อยากจะให้น้องมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากให้น้องได้เจออะไรที่ใหม่ๆนะคะใครเห็นแตกต่างจากหนิงกรุณาคอมเมนต์ด้านล่างนะคะเพื่อที่จะได้มีแนวทางเพราะหนิงก็คิดว่าเขาคงจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นคนอเมริกานะเขาก็จะมาจะใช้Medicare ไม่ Medicare คือมารักษาตัวที่นี่แล้วยิ่งเป็นมะเร็งเขาต้องฉีดคีโมนะคะทุกอาจจะเป็นทุกอาทิตย์หรืออะไรเงี้ยเขาคงไม่มีเวลาที่จะกลับไปตรงนั้น แล้วการที่เขาป่วยเวลาฉีดคีโมเนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกอ่อนเพลียนะคะพอเขาอ่อนเพลียเขาจะอยู่บ้านเขาไม่อยากจะอะไรทั้งนั้นนะคะก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะและที่สำคัญเราก็ทำดีที่สุดแล้วตอนที่เราอยู่เมืองไทยกับเขาเราก็ดูแลเขาได้ดีที่สุดแล้ว ซึ่งนี่ก็แนะนำน้องไปแบบนั้นใครที่เห็นต่างคอมเมนต์นะคะ อยากจะฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้หนิงด้วยขอบคุณเจ้าของเรื่องทุกๆเรื่องนะคะ ที่เอามาแบ่งปันที่เอามาแชร์กันนะคะ แล้วก็เอามาเป็นอุทาหรณ์ให้กับสาวๆสายฝอที่เดินตามหลังกันทุกๆคนนะคะ แล้วสิ่งที่หนิงได้ทำสิ่งที่หนิงได้พูด สิ่งที่หนิงได้แนะนำไปหนิงรู้สึกขอบคุณ แล้วก็รู้สึกดีใจที่หลาย ๆ คนได้เอาไปแนวทาง แล้วก็เอาไปแบบปรับปรุงกับตัวเอง เอาไปทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเอ้ยมีความรู้มากขึ้นในการมีสายเดินสายฝอทำให้เราได้เข้าใจฝรั่งมากขึ้น หรือทำให้เราได้รู้เห็นแนวทาง หรือทำให้เราได้หลีกเลี่ยงอะไรได้หลาย ๆ อย่างที่ทักหนิงมาทางข้อความนะ ก็ขอบคุณเหมือนกันค่ะที่เข้ามาดูวิดีโอของหนิง อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้หนิงด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ